ห้องเรียนบนพื้นที่จริง บ้านมณีพฤกษ์จังหวัดน่าน AI for Highland Water Solution เสนอเป็นวันแรก สวัสดีครับอาจารย์แตงครับ เรามาเจอกันอีกแล้วในหลักสูตรนี้ครับ
ครับ
ครั้งนี้เรามาที่ไหนแล้วก็มาทำอะไรกันครับ
ก็หลังจากที่เรียนที่มาบเอื้องเนาะเราได้ฝึกพื้นฐานกสิกรรมธรรมชาติเข้าใจหลักการการออกแบบและจัดการน้ำไปแล้วนะคะ ก็มาเรียนในพื้นที่จริงกับหมู่บ้านที่เราทำงานวิจัยทำงานร่วมกันกับที่นี่อยู่แล้ว คือบ้านมณีพฤกษ์เอ่ออำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ ก็เอาห้องเรียนมาลงแปลงจริง ๆ ในพื้นที่สูงเนาะวันนี้ก็ได้พากันอธิบายหลักการจัดการน้ำแล้วก็แปลงตัวอย่างที่เคยทำไหลกำลังจะพยายามสร้างหลักสูตรใหม่ที่ตอบโจทย์ปัญหาจริง ๆ ให้เป็นแปลงเกษตรที่ช่วยอุ้มชูและฟื้นป่าได้จริงๆเนี่ย
มันไปดูลำห้วยก่อน เขาเรียกว่าน้ำต้นทุน งั้นทุกแปลงมันจะต้องเดินไปดูว่าน้ำอยู่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจแปลงที่เราเคยขุดที่นี่ที่บ้านมณีพฤกษ์กันไปแล้วว่าเมื่อผ่านไปหนึ่งฝนแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ประมาณนั้นค่ะ แต่โดยรวมก็คืออากาศเย็นสบายมาก
สะพาย
เขาเชือกนี้จากป่านี้ แต่ว่ามันจะต้องไปเติมคลองไส้ไก่ที่จะดักเอาน้ำฝนทุกเมตร อย่างน้อยต้องสามถึงสี่เส้นนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเริ่มแปลงใหม่ด้วย ที่จะเป็นแปลงที่เราจะปลูกป่า แล้วก็ปลูกกาแฟในนั้น ก็จะเป็นกาแฟฟื้นป่า
เป็นไงครับ กาแฟมณีพฤกษ์มากินถึงที่เลย
สุดยอดของความมีชื่อเสียงนะ
อืม
ได้ยินชื่อเสียงมาเมินแล้ว
อ่าเรามาร่วมกันทำงาน เอาโซลาร์เซลล์เอาปั๊มน้ำมาลงในพื้นที่ เราก็จะมีโครงการที่ชื่อว่ากาแฟฟื้นป่าแลกโซลาร์ปั๊ม
ครูอ๋อครับ เรากำลังจะจัดการน้ำอย่างไรกับบ้านหลังนี้ครับ
กำลังจัดการโดยใช้โซลาร์เซลล์ที่นี่ใช้สองอย่างใช้ประปาภูเขามาเติมก่อน แล้วโซลาร์เซลล์ดูดส่งขึ้นไปบนเขาอีกลูกหนึ่ง ก็ทำให้มีน้ำเข้าไปใช้บนแปลงได้พอครับ
แล้ววันนี้นักเรียนหลักสูตร เอ ไอ นี้จะได้เรียนอะไรบ้างครับ
วันนี้เป็นภาคปฏิบัติ เราเรียนในห้องเรียนกันมาแล้วทั้งที่มาบเอื้องทั้งออนไลน์ เพื่อคำนวณปั๊มเนาะแล้วก็วันนี้กำลังลงปฏิบัติ ติดตั้งปั๊มเนี่ยกำลังติดแผง ประกอบตู้ control วางแนวท่อไปเนี่ยท่อไกลแปดร้อยเมตรเนี่ยก็กำลังเดินท่อขึ้นไป คืนนี้เสร็จแน่นอนพรุ่งนี้ได้ test กับระบบแสงคืนนี้ อาจจะได้ test กับระบบไฟบ้าน ถ้าไฟไม่ดับนะ
โอเคครับ พี่พาครับ มีความตั้งใจจะทำอะไรกับพื้นที่ที่บ้านครับ เลยลงสมัครหลักสูตรนี้อะฮะ
อ่าข้างบนที่นี่คือเรื่องน้ำครับเรื่องน้ำที่อ่าระดับน้ำที่ต่ำก็พื้นที่อยู่ที่สูง ถ้าอยู่ระดับเดียวกันก็ไกลมากมาเรียนหลักสูตรนี้เพื่อดูดน้ำจากที่ต่ำไปหาที่สูง
อืมก็จัดการน้ำนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
แล้วการเรียนในครั้งเนี้ยครับ หลักสูตรได้ใช้พื้นที่บ้านของพี่พาเนี่ยครับ
ใช่ครับเดี๋ยว <laughs> ยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับ เรามา เห็นด้วยกันครับ
โอเคก็ดีเลยเนาะครับลงเรียนไปด้วยแล้วเขาก็ใช้พื้นที่บ้านของพี่พระเป็นห้องทดลองการเรียนไปด้วยเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปถ่ายอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งมันก็จะเดินแบบนี้ไปสักประมาณสามเนินนะข้างหน้าก็ถึงแล้วครับเนาะ นิดเดียวนิดเดียวเขาเกือบกลับแล้ว
ไปวิ่งวิ่งโชว์เลย
ไอ้เจ้าโอ้โห รางวัลของความพยายามในการเดินขึ้นมาสวยงามมาก สวยงามจริงๆเอาพี่เรามาถึงเขาก็สรุปงานจบพอดี ไป เออเดี๋ยวก็นั่งรถกลับกับพวกเขาได้ไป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 ถ่ายรูปหมู่อย่างเดียวพอ เขาสรุปงานกันแล้ว สุดยอดแต่อย่างน้อยพี่ถังก็มากับผมจนถึงที่หมายสรุปอะไรกันอยู่นะ
รู้สึกว่า มันได้ทำแล้วมันแบบ รู้สึกรู้รู้มากกว่าที่รู้เฉย
ที่มาเนี่ยจริงๆผมไม่ได้อยากมาครับ พี่ปอนให้มา
อ๋อพี่ปอน
มันสนุกกว่าที่คิดครับ สนุกกว่าที่คิดแล้วก็วิวก็สวยด้วยครับ ผมก็ถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนดูด้วยที่เพื่อนไม่ได้มา
เออเขายังไม่เลิกกันหรอกเพราะว่าเขายังขุดกันอยู่เลยตอนที่ลงมาพอวางสายปุ๊บอ้าวทุกคนเก็บของ
เออแต่ว่าพี่ก็เดินมาแล้ว ไป เขาขุดกันตรงไหน เขาขุดกันอยู่ตรงไหนพาไปดูหน่อย
ยาวไปแล้วก็มี หนอง
อืม
รับน้ำที่มันลาดลงมาจากถนนสองฝั่งให้ไปลงหนองตรงนั้น
อาจารย์แตงครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้สนุกมากเราไป ดูแปลงของพี่ทวีชัยที่เราไปขุดกันมาเมื่อครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็เขามาขุดเพิ่มเติมก็มีหนองน้ำใหญ่ๆข้างบนเลยก็ดีมากเลยเป็นแปลงตัวอย่างที่ทำให้เราได้ศึกษากันว่าถ้าฝนตกลงมาจากลุ่มข้างบนเนี่ยเราจะทำการเก็บน้ำยังไงได้บ้างเนาะเสร็จแล้วก็มาสำรวจแปลงของพี่พระที่จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นลานกางเต็นท์แต่ว่าการปรับพื้นที่เนี่ยมันทำให้เกิดดินกัดเซาะ ก็เป็นโจทย์ที่ดีที่อาจารย์นัทก็พาทำเรื่องการออกแบบเพื่อลดการชะล้างพังทลายของหน้าดินแล้วก็กลุ่มที่หนึ่งเขาก็เลยไปขุดคลองไส้ไก่กันแล้วส่วนกลุ่มที่สองก็คือเตรียมเรื่องระบบน้ำค่ะที่จะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ สูบน้ำขึ้นมาไหลเวียนเนาะ
วันนี้เป็นวันแรกเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะเหลืออีกสามวัน
ติดตามกันต่อนะครับ
ครับเหลืออีกสามวันครับ
ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะจ๊ะ
เย้ขอบคุณครับไปกัน